วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริง นนกุล หลังยอมรับกำลังคุยนางเอกดัง แอฟทักษอร อายุห่างกันมากถึง สิบหก ปี เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อชาวเน็ตจับตามาพักใหญ่งานนี้ก็ถึงเวลาที่เจ้าตัว นนกุลชานนท์ได้เปิดใจยอมรับกับสื่อครั้งแรก ตอบชัดเต็มปากตามจีบนางเอกดัง แอฟทักษอรภักสุขเจริญ โดยเขานั้นกล่าวว่าเพิ่งตอบรับกันทั้งสองคนก่อนงานคุณพ่อพูดได้เต็มปากว่าคุยกันอยู่ ทั้งยังกล่าวว่ารักต่างวัยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวตอนนี้หวังว่าจะไม่มีกำแพงละนะ ผมพูดได้เต็มปากว่าคุยกันอยู่แต่ยังไม่ใช่แฟนวันไหนจะเลือกคำว่าแฟนเมื่อไหร่ ระยะแฟนไปถึงภรรยา ติดจรวดแน่นอนเพราะคิดว่าไม่ควรใช้เวลานานเดี๋ยวเขาไม่รอผม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริง นนกุล หลังยอมรับกำลังคุยนางเอกดัง แอฟทักษอร อายุห่างกันมากถึง สิบหก ปีโดยนนกุล นั้นเกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบัน ยี่สิบเจ็ด ปี ขณะที่ แอฟทักษอร นั้นเกิดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งทั้งคู่ก็มีอายุห่างกันถึง สิบหก ปี